มันเอาให้ใช้มือแบบนี้แล้วบอกจังซี่
อืม
ส่วนมากมันถือส่วนมากถือ 1,000%
มักแห้งบ่เลขตัวนี้
มักแห้งแม่นเจ้าของมีเงินซื้อ04กับ40เพราะว่าเห็นเราเงินใส่มือให้เราบอกว่ารักษาดีเด้อใจมันเสียเด้อเราว่า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะสวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาลุงต้อยคนฝันแม่นนะครับ งวดนี้เนาะคืองวดประจำวันที่ 30 เดือนธันวาคมนี้นะครับ ลุงต้อยจะได้เลขอะไร บ้านลุงต้อยคนฝันแม่น ฝันแม่นอีหลีสามงวดซ้อนเนาะ
สามงวดซ้อนงวดมื้อนึงเพิ่นเริ่มบอกว่าคนห้องบอกอันผมเริ่มไปว่าบางเทื่อคนผีบอกหนคนบ่ขึ้นเนาะเริ่มไปเจ้าของเริ่มตัวนี้เริ่มตัวนี้มันประดอก75มันบ่ออก57เจ้าของได้67นะ
เออแต้มเดียว
แต้มเดียว
อืม
นี่ล่ะครับถ้ามันผิดมันจะผิดแต้มเดียวทีนี้
อืม
ฟังทีหนึงกันแต่ออก51เนาะ
อืม อืม
นะ
อืม
อันตั้งแต่กี้ก็มันก็บ่เป็นจังซี่ดอกเพราะแต่เจ้าของมาป่วยน่ะ
อืม อืม
แต่ลมใช้ทางลัดจ้างมาง้อทนเนาะ
อืม
มากะไปนอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลก็ฝันว่าเลขร้อยมากคือกัน
อืม
ขนาดติ้งก็บ่ได้เลยฝัน
อืม
ฝันมาแล้วมือข้างนี้ข้างเดียวสิติ้งได้อยู่คือมือข้างนี้ข้างเดียว
อืม
จับเอางัดเอาเลขใส่ถุงผ้าไป
อืม
เลขก็ออกตรงๆคือกัน
อืม อืม
วันนั้นหมอก็ได้หลายอยู่
อืม
แต่ลูกชายให้แม่ซื้อแม่บ่ซื้อเมียบ่ซื้อเมียบ่คนบ่ซื้อเลข
อืม
ก็เลยซื้อแต่ลูกชายขยันจะขยันเจ้าของว่าบ่ได้เนาะก็จับมือลูกชายสี่ใส่นะสี่ใส่เลขตัวแหมันซื้อ
อืม
มันได้ซื้อ บ่ได้บ่ยอมบ่ได้บ่ยอมก็
อืม
กุ้มให้แม่ให้กุ้มให้ลูกชายมันสี่มันซื้อมันก็ อยู่ในแผงดนตรีเขามีจักไว้เอาให้เบิด
หัวส้น
แล้วว่าชนนั่นมือหนึงก็เจ้าของไป อันสนเข้างัว
อืม
สนเข้าแล้วก็ไล่มันออกไปแต่ตัวสิเป็นจังซี่นะไล่มันออกไปสิไปผูก
อืม
พอดีเข้ามันไปของน้ำจับ เข้ามันนั่นน่ะของน้ำจับนั่นดูมองสามแยกมันนี่นี่มองนี่นะ มอง สามแยกมองทางไหนจ้างข้างของบ้าน
อืม
มองเขาเขียนไป เราไปโรงเรียนมาสว่างละมันงั้นละ อันแต่นี่ว่า ก็เจ้าของก็สิไปปลด งัวมันก็เตือนที่น้องงัวปล่อยออกใหม่ๆน้องงัวสนเข้าใหม่นะ มันก็ด้านหมอมันก็เต้นดิ้นแห้งนะดิ้นแห้งตั้มเจ้าของลมลงคือกันกับลมลงใส่พื้นนะซ้ำกันกับ เวลาเฮาลมลงแห้งนะ
อืม
อันในหัวมันนี่กระโหลกมันร้าว
อืม
แต่มันหนังมันบ่ขาด หนังมันบ่ขาดนะแต่ว่ากะโหลกร้าวเลือดเขาทั้งใน
ครับ
ตอนล้มลงได้ยินแต่เสียงมันดังคือคนจูดกระโปกใส่สมองเฮานั่นดังโป้งดังแห้ง
อืม
ที่ก็เป็นมาเลย
ครับ
นะ ก็ได้เป็นจังซี่ล่ะแต่นี่เขาไปโรงพยาบาลก็ไปผันอยู่โรงพยาบาลเริ่มแต่มื้อนั้นน่ะจังได้มาเป็นจังซี่
ครับ
แล้วก็บอกแขกบอกคนไปเรื่อยบอกมาเขาก็ถือมาเรื่อยแต่บอกบ้านเจ้าของน้ำนี่มีอยู่งวดหนึงนั่น งวด ได้เบิดบ้านเจ้ามือได้ขายหน้า
โอ้
ฉะนั้นเจ้ามือได้ขายบางคนผู้ลางคนก็ เดี๋ยวนี้ไปฮอดเดี๋ยวนี้เลย
อืม
ตอนนั้นบ่มีเบอร์โทรของมันนี่
อืม
บ่ฮู้มันนี่บ่เฮ็ดนะ
ครับ
อืม
บ่ได้ มันแบบว่าเขาเว้าปากต่อปากได้คันแม่นดังๆก็แม่นได้เว้า YouTube คือแต่โอ้ยแต่ก่อนคักเลย
อืม
ครับ
เข้ามาหลายงวดแล้ว
เขามาหลายงวดแล้วแต่ว่ากันมันผิดก็เป็นมันสิผิดนะก็มันดวงของลง มันสิผิดอยู่แต้มหนึงซี่ล่ะ
อืม
บ่ใกล้ดอก
อืม
ใครแม่นคนขายเลขคันเขาจะบางเทื่อเวลาเขาคิดดีคิดใดคิดดีมื้อใดมื้อเลขออกเขาว่าตัวใดได้เลขบ่เขาก็โทรมาถามดอก
อืม
มักเลขตัวใดเขาว่า
โอ้
มักแล้วเขาก็ซื้ออ้อมมาเนาะ
ครับ
เขาก็ถือ
จ้ะงวดนี้แหละค่ะฝันดีบ่ค่ะ
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
ฝันว่านางฟ้าเพิ่นมาคือเก่าน่ะ
อืม
นางฟ้าสององค์
ฟ้าสององค์
เพิ่นองค์ที่มันมาเขียนให้วังหนึงน่ะมันผิดแต้มเดียวเนี่ย
อืม
6776นั่นล่ะ
ครับ
เนี่ยเพิ่นมาที่นี่เพิ่นถือกันมาเพิ่นบ่ได้ปากได้เว้าหยังหลายดอก
อืม
ถือกันมากำกันมาจังซี่นะกำมา กำมาก็เอาถิ่มใส่มือเจ้าของถิ่มลงใส่มือนะเอ้านะ
อืม
เจ้าของเลยขี้เบิ่งขี้เบิ่งมือนะ
อืม
ขี้เบิ่งอันเงินในมือมันจักตัวใดนะ
อืม
ครับ
มันมีอยู่40 บาทเงินในมือเนี่ย
อืม
แม่นเป็นแบงค์สิบก็ได้ หมด
อืม
แบงค์สิบสมัยเฮาไปเรียนเด็กน้อยนะ
อืมอืมอืม
เด็กน้อยนั่นน่ะ
อืม
มันมีแบงค์สิบก็อยู่สองใบมีแบงค์สิบใบหนึ่ง
อืม
ทีนี้ก็อีกองค์หนึ่งก็ย่างมาก่อนกันองค์นั้นย่างมามวนมวนจังซี่ล่ะ
อืม
เป็นนกป้ายป้ายใหญ่เติบซ้ำเนี่ย
อืมอืม
ใหญ่เติบซ้ำเนี่ย แต่มันอยู่ตัวเลขอยู่หันสีแดง
อืม
เห็นตัวเลขเลยโอ้
แนมเห็นตัวเลขเลย
อืม
เพิ่นนกจังซี่นะนกหันข้างหนึ่งมาหันข้างหนึ่งมาเป็นเลข17
อืม
7
หันข้างหนึ่งมาเป็นเลข17เต้นเพิ่นหมุนข้างนี้เบิ่งมาเบิ่งน่ะมาให้มาเบิ่งน่ะ
อืม
ครับ
หมุนข้างนี้มาเป็นเลข64
อืม
64
64
17กับ64
แต่ว่าอันผู้หนึงเพิ่นเอาเงินมาให้40 บาทเพิ่นบอกอยู่ดอกมันอันเอาใจถุงไว้อย่าให้มันเสียเด้อตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
มันบอกผมจังซี่นะ
อืมอืม
เจ้าของก็หูเมื่อ
อื
หูเมื่อกันมันก็สิแจ้งนั่นล่ะ
อืม
บาง ฝันว่ามื้อวันที่17
โอ้ฝันที่17อีก
ฝันวันที่17
ฝันวันที่17ได้17
ได้17อีก
17 กับ64
โอ้
ครับผม
หวยออก
เมื่อคืนก็ฝันได้17เขา
อ่า
ตัวเก่ามาย้
นะ
เมื่อคืนฝันมาจากไหนครับเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนฝันว่า มึงจะเอาเขาเด้อ
อืม
เนี่ยเอาอย่างนั้นโอ้โอ้ย17มึงเอาบ่เพิ่น
อืม
ว่าจังซี่นะ
ำมาย้ำคิดว่ามาย้ำ
อืม
คิดว่าเจ้าของอะไรมากตัวนี้นะ
ครับ
เด่นขึ้นมากับเจ้าของกับไข่น้ำไหลขนาดไข่เด่นไข่ ยังผันเห็นตัวเด็ก แต่ว่าตัวเด็กมันสีแดงเด้อสีแดงแดงแห้งแห้ง
สีแดงแดง
ตัวเด็กสีแดง
ขึ้นสีแดงเลย
แต่ว่า แบ่ง20แบ่ง10กับแบ่ง10นั่นอันเพิ่นพับมาดอกจังหูนะที่ แบ่ง10แบ่ง10มันพับของมันดูจุดอัน พับอดคนละอันนะ
อืม
มันก็เลยเป็น40 บาท
อืม
แบ่ง20ใบหนึ่งแบ่ง10สองใบ
อืม
นะ แต่เป็นแบ่ง10เก่าๆงั้นแบ่ง20กับใบเก่าๆเจ็บดับคือกันกับว่ามาเฮาเนี่ยจะตรงต้นน่ะเป็นจังเนาะ
อืม อืมอืมอืม
เป็นแบบนั้น
จ้ะ
เจ้าของหันเห็นชัดเจน
อืม
ที่นี่ ก็บ่ทันได้ไปเสียงบันไดบ่ทันได้บอกไผไปเสียงกันพอดีหมอนี่โทรมาพอดี
อืม
นะผมก็จะได้ถือโอกาสว่าสิบอกที่แรกว่าสิเสียงแล้วจังสิบอก
อืม
ครับ
นะ ก็เลยบ่ทันเสียงก็ ให้ FC ไปเสียงเบิ่งว่าเป็นจังได
อืม
เลขตัวนี้ แต่เลขตัวที่ผมมักอีหลี
อืม
คือเลข เงินที่เรามาให้นะเราบอกให้กำไว้นะ
อืม
ครับ
กำ
เราบอกให้กำไว้เราบอกกำได้ไว้เด้อเอาแต่จะส่งไว้ดีๆรักษาดีๆในเงินตัวนี้มันสิเสีย
อืม
ครับ
เราบอกจำนี่ตอนน่ะ
อืม
แล้วก็ยางไปนี่ยางไปนี่เรามาให้นี่แล้วก็ยางไปนี่ก็เสีย
อืม
ยางไปหมองสาร
เป็นเงินจากบาทนั้น20บ่
แบ่ง20ใบหนึ่ง
แต่มีตัวเลข
แบ่ง10สองใบเนี่ยว่ะ เราผมก็นับโอ้เงิน40เงิน40 บาทแล้วเราว่าสิ่งที่
อืม
นั่นน่ะ ก็ผมก็ขอให้ FC มี สุขภาพแข็งแรงพร้อมจึงมีโชคมีลาภภายในปีใหม่นะครับเด้อ
อืม
ผมผันได้แบบนี้
อืม
ขอให้มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนกันไปเห็นลอตเตอรี่ ซื้อนะครับเด้อ0440
อืม
0440
440ครับ
440
ครับนำผมบอกผมตัวผมมักนะมันบ่ได้มักตัวใดก็ตามแต่
ตัวนั้นคือเลขความฝัน ตัวนี้คือสอบส่วนโต้
สอบส่วนตัว
เออ
เพราะว่าเป็นผมสังเกตเบิ่งคันแม่นเราคันแม่นอันเรามาให้เราโอ้คันเราได้เว้านำนี่ผมมั่นใจตัวนี้นะ
อืม
คือกันกับเลข41กัน
อืม
ให้เอา เอาเงิน214 บาทขึ้นไปใส่ต้นเงินจากศาลาเด้อเพิ่นว่าใส่
อืม
บุญกฐิน
อืม
แนบทั้งต้นเงินทั้งศาลาเด้อก็ออก14นั่นน่ะ
อืม
เจ้าของเลยมามั่นใจตัวนี้นะ
อืม
0440
มั่นใจ 0440มัก
0440
อืม
ส่วนตัว
มักส่วนโต
เลขส่วนโต 4
ส่วนตัว
40
0440
04
อืม
0440
อืม
ก็ขอให้
ครับแล่นไปมา
คนงามนะ
อืม
ผมยาว
มาหาบ่อยไหมนางฟ้า
อืม
มาสี่งวดหนึ่งงวดที่ห้าหนึ่งงวดมึงหนึ่งผัด
มันหลุดมัน
มาบอก 67
67มันหลุดแต้มหนึ่ง
มันลดแต้มหนึ่ง
อืม
อ๋อ
โอ้เลขนางฟ้า เพิ่นมาบอกเลยตะโกนบอกหรือยังไงครับ
บ่เดี๋ยว
เพิ่นมาจากไหน
โอ๊ต ส่วนมากเพิ่นเขียนมาจังซี่ล่ะเขียนมาเขาว่าใส่เอาเงินมาให้นี่
อืม อืม
มันจะเอาเงินมาให้
อืม
แต่เพิ่นเอาเงินมาให้ก็เฮาก็นับเอาน่ะบางเทื่อ
อืม
ให้แกถือ
มันบางเทื่อ มันอย่างมันผิดอย่างผิดก็ผิดแต้มเดียวซั่น
ครับ
อืม
ลุงเบิ่งตัวนี้บ่ค่ะลุง
อ่ะแมนบอก
ตัวนี้บ่
แม่นบ่จ้า
แมนบอกที่เขียนไว้ให้
เพิ่นเขียนไว้ให้
แม่นอยู่
อ่ะ
แม่นอยู่
อืม
หันมาเบิ่งหน่อยจ้ะ
อ่าเป็นไปยัง
โอ้นี่เนาะครับผม
อืม71
71 เลขความฝัน
71 เลข
1717
717 นางฟ้า
17
เลขความฝัน
บอก
อืม
เลขความฝันนางฟ้าบอก
71แล้วก็46
แล้วก็ 64ครับแต่ว่า
46เลขยังเราลืมแล้วเมื่อกี้นี่
46กันเด็กในป้ายเพิ่นองค์หนึ่งมันถือป้ายมาสอง
อ๋อ
ถือป้ายมาหนึ่งแต่ว่าเพิ่นเขียนเลขไปสองข้าง
ครับ
อืม
อ๋อ
ข้างหนึ่งมัน64ข้างหนึ่งมัน
ครับ
อืม
17นะ
แต่ว่าเขียนกลับโตเด้เนาะ
เขียนกลับตัวเนาะ
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจะวงกลมให้ให้ละ
อ่ะลูกวางตัวนี้ก็ได้
เอาสิวงกลมให้อ๋อสิวงกลมให้อะ
เอาสิวงกลมให้
นั่นล่ะปากกาแดง
นี่ๆๆจ้ะ
ปากกาแดง
แดงบ่มี
บ่ปากกาแดงทองมีอยู่
ปากกามัด
ไหนเลยบ่ค่ะ
ครับผม
โอ้วงกลมให้นี่เลย0
อ๋อสิเน้นให้
04
40
40
อ่ะ
เนี่ย
โชว์จังหน่อยครับ
อืม นี่มาแล้วโอ้ย
วงกลมไว้นั่นคือเลขเน้น
เลขมักส่วนโต
เน้นๆเลยนะครับ
ชอบส่วนตัว
เน้นๆให้ดังชื่อตัวนี้ดังชื่อ
อยากให้ซื้อ
อยากให้ซื้อ
คันไป
เน้นๆ
อ่ะลุงหันมาทางนี้หน่อยครับ
พ่อคันไปพ่อตัวตีเมื่อไรก็จับนี่เด้อ
04
นี่ตัว
จ้า
40 นี่บ่
นี้
หันมาทางนี้หน่อยนะครับทางนี้เออนี่ครับไอซีแคปหน้าจอนะครับ
ครับผม
ถ้าไปพอลอตเตอรี่บ่ได้ให้หยิบเลย
แคป
หยิบเลย
โอ้
โอ้
มั่นใจคัก
แคปหน้าจอ FC นะตรงนะครับ
งวดนี้
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับง่ายๆเลยเพิ่นมากหลาย40
อืม
40ครับ
40
เลขความฝันก็คือ71เนาะ
71 17 17
71กับ 7117เพิ่นให้กลับพร้อม
717 ครับผม
แล้วก็4664เนาะ
ครับ
เอ็ดเลขป้ายเพิ่นเลขป้ายนางฟ้าเพิ่น
เออ อืม
มา
อืม
ยกให้เบิ่งหน้าแต่เพิ่นบ่ปากดอก
อืม อืม
แต่ว่าเห็น
แต่ว่าเพิ่นยกให้เบิ่ง
อืม
เพิ่นมาสององค์เพิ่นมาสององค์
เป็นหก
อืม
ครับ
นั่นน่ะ
ลุงครับไอ้ที่ผ่านมาสามงวดที่ผ่านมาก่อนๆน่ะเขาทั้งสามแล้วก็งวดเมื่อกี้พลาดเนาะครับเนาะแล้วงวดนี้เริ่มนับใหม่บ่ครับลุงหรือจะนับ
เริ่มนับใหม่เลยกัน
สิเริ่มนับใหม่เลย
เนาะครับเนาะ
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งไหมครับ
เริ่มนับหนึ่งใหม่ครับผม
เพราะว่าแต่แม่นมันผิดกับมันสิผิดอยู่แต้มหนึ่งไปใกล้หรอกครับ
ไปบ่ไกล
ในดังเกงกับผิดแต้มหนึ่งครับไปตัวกลับตัวกลับ
อืม
ส่วนมากกัน จะเริ่มนะครับ โอ้ยเริ่มเริ่มเริ่ม
เอาลืมครับ
เริ่มอัน64เนี่ยนะ
64
ผมยันเป็น94
อ๋ออย่ามันกลับหัว
94
อย่ามันกลับหัวหน่อยนึง
กลับหัวกลับหัว
อ๋อ
เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
94
อืม
ครับผม
64อย่ามันกลับหัวเป็น94
ก็งวดมึงหันก็มาบอก61
อืม
แต่ว่าในปากเจ้าของในปากคนเว้า
เป็นเก่าหนึ่ง
16แต่คนเขียนเขียน61
อืม
เจ้าของก็เลยสงสัยก็เลยบอก FC เลยว่าให้ซื้อ91กับ61
อืม
อืม
ครับ
มาทางนี้หน่อยครับโอเค
อ่ะหกเป็นเก่ากลับกันอีก
เก่าเป็นหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับเด้อระวังไว้นะครับเด้อนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมเพราะว่าลุงต้อยกลับไว้ให้แล้วนะครับผม
ต้อย
เอาไว้ให้ครับผมเพราะว่าการพลาดนะครับเพราะหกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าลุงนะครับผมกันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในกระดาษอาจจะไม่มี 17 นะครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับ 7117 นะครับท่านผู้ชมนะครับ
นี่ครับ17อยู่นี่
ครับ
แม่ครับ
โอ้นี่พลิกมาอีกครั้งนึงเอาพลิกมาแล้ว เดี๋ยวซูมให้ก็น้อยนึงกันนะเออนี่ครับเนาะ
ครับผม
อ่ะโอเค
ครับผม
ได้งวดนี้
กันนั่งฟ้ามาผมมันใจ
มันใจแน่นอน
กันพอเราบอกสิ่งไร้งวดแฮะ
อืม
ครับ
กันปันเห็นเรานะ
ครับนั่งฟ้าผู้นี้บ้างครับ
กันปันเห็นเราเห็นเราเงินใหม่ ผมมันใจ
ครับ
อืม
งวดหนึ่งผิดแต้มเดียว
อืม
สร้างตัวแต่ว่าเจ้าของอันงวดหนึ่งเจ้าของบ่ซื้อตัวใดได้เลยซื้อแต่76ตัวเดียว
อืม
บ่ได้ว่าจังไดก็สร้างเจ้าของซื้อ76ตัวเดียว
อืม
เมียก็ว่าเจ้าก็บ่ซื้อลงซื้อกันแน่เด้อเจ้าโอ้ยข่อยสิมีเงินบ่
อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้
ขอให้โชคมาขอให้หายเร็วๆเด้อสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ